บ้านฟ้าบ้านพญาเบือ แอบสิ ต้องแอบ
ลงทุนหลายตัวไม่เฮ็ดอันนี้
อืม เจ้าเฮ็ดไว้คนเที่ยวนี่คนย่างขึ้นไปไปเบิ่งชมไปเรื่อยๆไปบ่ฟ้าวดอกย่างไปเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวไปพู้นแล้ววัดอาจารย์มหาธนศักดิ์อยู่ทางใดบุนี่
ของต้มวิวก็จะเฮ็ด
อืม
แต่จะบ่มีผู้มาทำความสะอาด
เน้นเอาคนสวยวิว
<laughs> ไม่รู้กล้องจะแตกหรือเปล่านะครับนี่ถ่ายคนสวยนะครับ <laughs> กล้องโทรศัพท์ <laughs> จะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ่ายแต่คนสวยนะ <laughs> เฮ็ดจังได้สิไปขึ้นผู้เอิ้น อิหยังล่ะผู้ ผู้ลังกาได้แนวนี้เนาะ ขึ้นซ้ำนี่ก็ <laughs> คุณยายนะครับรับหน้าที่ ดูแลน้องน้ำมนต์นะครับ มีหนทางนะครับเป็นกำแพงขึ้นนะครับ ว่าจะเดินไปทำ ปกติก็คงจะไม่ พิเศษอะไรนะครับก็เลย ญาติญาตินะครับพา เดินขึ้นไปตรงนี้นะครับ หืม เห็นบนเฮือนคนตะเยาะอยู่หุ่นหน่อยๆหืม
ไป ไปหลายเห็นหลายขึ้นไปสูง
<laughs>
ชมวิวชม
พุ่นแล้วสูงสุดพุ่นแล้ว ใครดอกแดดบ่ฮ้อนปานใด
อากาศพอดี
อากาศพอดีพอดี แดดฮ้อนสิหาแต่ห่มอยู่ซั่นเด้
ไปบ่ได้ อากาศพอดีอยู่ กินไม่นิ่งครับเป็นน้ำมือ
อืม บ่ไปจำมาแต่ผู้ถอกบ่เนาะลิงเนาะ
หลายๆก็บ่ดีเด้อนี่ยังมีหลาย เป็นปีเป็นเล่าก็เยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้นะครับญาติญาติพา มาเยี่ยมที่มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับสำหรับญาติเด้อนะครับ ผมธรรมภาพมาทุกปีอยู่นะครับ นี่แล้วมากราบสันแรกข้าก่อนแล้วไปกราบสันที่สองแล้วจังลงมาซะ เนาะ เย็นคักอยู่นี่เนาะ อากาศเย็นดีเลยนะครับ ถ้าจะถ่ายภาพรวมกันก็ถ่ายอยู่ด้านหน้านี่เด้อ นึกว่าใครมานั่งรอนะครับน้องชายนี่เองนะครับ
อ่าก่อนยืดแม่
อืม ไหว้พระไหว้พระ นี่นะครับชั้นล่างของมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ อู้อลังการเลยนะครับ หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ ผู้เป็นผู้สร้าง นะครับมหาเจดีย์ชัยมงคล เออ กราบแล้วอธิษฐานจิตแล้วจังหันหน้ามาทั้งพี่เด้อ เก็บคนละสองร้อยเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับอยู่บน มหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นที่สามนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับขึ้นมาข้างบน มากับญาติพี่น้องนี่นะครับน้องชาย โยมพ่อโยมแม่นะครับ แต่ว่าเสียงลมหายใจค่อนข้างจะแรง นะครับเพราะว่าเดิน มีเลนน้อยมาด้วยนะครับ น้องน้ำมนต์นะครับ โหเหลี่ยมตาเลยตัวนี้ นี่นะครับด้านในนะครับ วิจิตรพิสดารจริงๆนะครับ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ตอนนี้ขึ้นมาบน มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ชั้นที่สามนะครับ โอ้ยขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ เดือมองเห็นวิว ไกลเลยนะครับนู่นนะครับ โอ้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมีตา รวบรวมจตุปัจจัยนะครับพร้อมด้วยญาติโยม ผู้มีกุศลและศรัทธานะครับสร้าง ถาวรวัตถุไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ ลูกหลานได้มาองค์มีโอกาสได้มานะครับมากราบมาไหว้ เที่ยวชมก็เกิดกุศลศรัทธานะครับความเลื่อมใส ขนพองสยองเกล้าเลยนะครับ ขนาดเคยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ว่าประทับใจทุกครั้งนะครับที่มา มหาเจดีย์ชัยมงคลแห่งนี้นะครับ <laughs> มาพร้อมกับด้วยญาติพี่น้องนะครับโยมพ่อโยมแม่ อุ้ยวิวข้างบนนี่สวย วิวสวยเหลือเกินนะครับ บนยอดมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับชั้นสามนะครับ ย่านบ่เป็นลมอยู่ดอกเยอะทั้งนี้แม่